คนเราถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ดีไปอย่างนะครับ มีเพื่อนเยอะและมีเพื่อนดี ผมว่าดีกว่ามีเงินมีทอง อย่างเช่นคุณอรอนงค์นะครับ มีเพื่อนอยู่แดนไกลเลย นี่มาจากชลบุรีพี่วิเชียร อยู่ทั่วทุกสารทิศก็มานะครับ ถ้าเรามีเพื่อน ถ้าเป็นเพื่อนกันเพื่อนแท้เพื่อนจริง บางคนไม่ได้มาก็ฝากซองมา บางคนไม่ได้ฝากซองมาก็โทรศัพท์มาบอกให้ใส่ไปก่อน หลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆมีภารกิจ ซึ่งหนทางข้างหน้าคนที่ฝากซองแล้วก็ใส่ซองไว้ให้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า <laughs> พี่วิเชียรโดนไปหลายซองครับ การอยู่แบบพอเพียง การอยู่แบบ พี่น้องของเพื่อน มองดูเมื่อสมัยก่อนนี้นะครับ บ้านเราไม่มีไฟฟ้าใช้ บ้านเราใช้สีฝัดข้าว บ้านเราใช้การลงแขกเกี่ยวข้าวกัน ผมว่ามันมีความสุข มันมองเห็นภาพเก่าๆ ระลึกนึกถึง ไม่มีไฟฟ้าเรามีตะเกียงเจ้าพายุ จะดูหนังทีนึง โอ้โห ต้องรอให้หนังขายยามา ถึงจะรวมตัวกันไปดูได้ ภาพเก่าๆเหล่านั้น เราเห็นอยู่ในท้องถิ่น วันนี้ ร้านรักท้องถิ่นเกิดขึ้น และอุดมการณ์ก็คือ การทำกินของคนไทยนั้น ต้องดำเนินกิจการด้วยคนไทยไม่ใช่คนต่างชาติ เพื่อที่ให้พื้นฐานของชุมชนรากฐานของชุมชนนั้นจะแข็งแรงและอยู่ได้ สิ่งนี้อาจจะใช้เวลานาน แต่ว่า ความนานนั้น ความยาวนานของการเดินทางการต่อสู้นั้น จะประสบความสำเร็จด้วยการที่เรายังมีชาติ ยังมีศาสนาและยังมีพระมหากษัตริย์อยู่นะครับ พอเพียงถ้าเราเพียงพอ จำไว้หนอเราต้องพอเพียง พระดำริไม่เคยขาดเสียง ร้อยเรียงเป็นเสียงรับสั่งมา ปฏิบัติของการกู้วิกฤต กู้ชาติด้วยศาสตร์พระราชา นับเป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน เป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน เป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน
ยังไปยังว่าจะไปกรุงเทพอ่ะ
นับเป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ ปวงชน ขอบคุณมากครับ ขนาดกินข้าวมือถือสองช้อนยังจะตบมือให้อีก <laughs> คนเราเนี่ยน้ำใจสูงจริงๆ